หวัดดีจ้าพี่น้อง ยายทองเด้อจ้า คนขี้คร้านหัวล้านแข้วว่อง พากินพาเที่ยวว่าซั่นพี่น้อง <laughs> ช่วงนี้หน้าฝนบ่ค่อยได้ไปไสเนาะจ้าเนาะพี่น้องเนาะ จ้าพี่น้อง เดือนสิงหา เดือนสิงหากะ เอิ้นว่าผ่านไปซะเนาะจ้าเนาะ เอิ้นว่าผ่านไป เป็นเดือนของวันแม่ ของแม่ๆ ของลูกๆ ของลูกๆ ที่มักสิจัดงานวันเกิดให้แม่นะพี่น้อง จ้าพี่น้อง นิยมกันเนาะ นิยมกันมาโดนแล้ว เรื่องวันแม่ จัดงานวันเกิดให้แม่ ลูกแต่ละคนก็มักสิมาเซอร์ไพรส์ มาจัดวันแม่ให้แม่ นั่นนี่เนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็ลงเฟซลงไลน์ อวดกันสนั่น แล้วก็ม่วนพี่น้อง สมัยมันเนาะจ้าเนาะ บ่ได้ว่ากัน สมัยมันเฮ็ดเล่นม่วนๆ นั่นนะเนาะ คันว่าไปไสมาไสคือกัน ไปวัดไปวาไปไสคือกันก็ลงปั๊บเด้ ลงแล้วก็ ข้อยไปหั้นมานี่ตั่ว ผู้ใดอยากรู้ว่าไผไปไสก็แตะเข้าไปเบิ่ง บ่ได้ขี่รถไปถามกันยากพี่น้อง บ่ได้เมือบ้านถามกันยากว่าเจ้าไปไสมื้อนี้ <laughs> โอ้ย แต่แม่นสำบายเนาะพี่น้องเนาะ สมัยมันก็คัก ที่มันยายทองโชคดีเกิดมาทันสมัยพี่น้อง คันแม่นตายก่อน บ่ทันเห็นอิหยัง โอ้ย แต่แม่นสิเกิดมาชาติเดียว แต่แม่นสิเสียใจว่าซั่นเถาะ <laughs> ดีอยู่จ้า ดีอยู่ ยายมักอยู่ มักสมัยมัน มักว่ามันทันสมัยนั่นนะจ้า <laughs> พี่น้อง ฝนก็ ฝนเซาตกได้ 3-4 มื้อพี่น้อง แดดออก แดดออกอยู่เด้ แต่ว่าก็ยังมันอันตรายอยู่ เพราะว่ามันอยู่นำหญ้านี่มันมียุง มันมียุงบักหญ้า หรือว่ายุงลายก็มีเด้ มันมาจับยายนี่ มันสิเป็นโตลายๆ โตลายๆ น้อยๆ เนาะจ้าเนาะ ก็อันตรายอยู่เด้จ้า เว้าพื้นนี่ก็บ่แม่นว่ามานั่งอู้มักปานใดก็ ยุงหลายปานใดก็นั่งเฒ่านี่ ระวังเด้อยุงลายเด้อ ก็แม่นอีหลีเด้พี่น้อง อันตรายร้ายแท้ๆ เด้ หาเป็นไข้เลือดออกก็ยากลูกยากเต้าอีกเนาะพี่น้องเนาะ บ่แม่นแนวเด้ จ้าพี่น้อง สำหรับยายทองเนาะ ลูกบ่ได้จัดงานวันเกิดให้ บ่แม่นว่าบ่ได้จัด บ่ได้ถ่ายออกให้พี่น้องเบิ่ง เพราะว่าลูกบ่มัก ลูกอยากอาย ลูกอยากอาย บ่มักออกสื่อซะ เว้าง่ายๆ ซะ ลูกอยากอาย คันถ่ายก็ถ่ายเห็นแต่ ก็เห็นอยู่ดอกยายทองถ่าย เห็นพาข้าวเห็นหยังก็เห็นตั้งแต่พาข้าว เห็นมือ เห็นอิหยัง บ่ถ่ายให้เห็นหน้าตาเพิ่น เพิ่นอยากอายพี่น้อง อย่าถ่ายเด้อ อยากอายจั่งซี้ พี่น้อง เป็นตาอยากหัว อยากหัว ลูกเต้าหลานเหลนก็อยากหัว อยากหัวเขานั่นนะจ้า ที่จริงเฮ็ดอยู่จ้า เฮ็ดอยู่ อันนั้นอันนี้ก็มีให้แม่อยู่จ้า ก็พอสมควรอยู่ เว้าพื้น อันเพิ่นมักสินิยมกันเนาะจ้ะเนาะ เรื่องว่า ซื้อทองให้แม่ เซอร์ไพรส์ หาเงินได้ซื้อทองให้แม่ ซึ่งเป็น ก็เลยสิเป็นประเพณีไปแล้วล่ะ คือซื้อทองให้แม่ แม่นั่นดีใจที่สุดคันได้ใส่ทองเนาะพี่น้องเนาะ ส่ำเฮา ส่ำยาย ส่ำยายทอง คือจั่งยายทองจั่งซี้ล่ะ ลูกเต้าซื้อทองให้ เอ้ย ดีใจตั๊ว กำแน่นแน่นตั๊วพี่น้อง เพิ่นบ่เคยได้บ่เคยมีเนาะพี่น้องเนาะ ยายหาบ่ได้ดอกถ้าลูกบ่ซื้อให้จ้า ลูกก็ซื้อให้อยู่จ้า พอได้ใส่หมายสาดอยู่ ซั้นดอก จั่งว่าลูกเต้าว่าแม่ วันแม่นี่มันบ่มีเฉพาะเดือนสิงหาเดะ เดือนใดวันใดก็เป็นวันแม่ได้เบิด ลูกว่าจั่งซี้เด้พี่น้อง วันแม่นี่มีซุมื้อ เขาว่าจั่งซี้ มันสิแม่นความเขาอยู่พี่น้อง ซอมๆ เบิ่งแล้วนี่ ตื่นขึ้นมาแม่เจ้ากินหยัง มาคิดเบิ่งคักๆ เลิกๆ แล้ว โอ้ คำว่าแม่เจ้ากินหยังนี่ เจ้าสิกินหยังนี่ มันสุดยอดแล้วเด้เนาะพี่น้องเนาะ แม่นบ่ ลูกเต้าตื่นขึ้นมา ลูกถามว่าแม่เจ้ากินหยังนี่สุดยอดแล้วเด้ อันแบบอึ้งตึงบ่ถามจักแม่ได้กินอิหยังนี่ นั่นๆ เปรียบเทียบใส่กันดูล่ะจ้า แม่นบ่ แม่นความยายบ่ มีลูกแตกยั่วๆ อยู่ บ่ฮู้ซาลุกนึ่งข้าวนึ่งปลาสู่แม่กิน จักแม่ได้กินอิหยังแต่ละมื้อละเว็นนี่ นั่นล่ะพี่น้อง นั่นล่ะ อันก็บ่แม่นเด้เนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ฮู้จักลุก ป่องแป่งป่องแป่ง ธรรมดาเด็กน้อยมันบ่ฮู้จักลุกจักตื่น มันนอนเอาเป็นเอาตายพุ้นเด้ กูอยากนอนยามใดกูก็นอน อยากลุกยามใดกูก็ลุก ก็ได้เด้ คันเขาสิเฮ็ดแนวนั้นก็ได้เนาะ จ้ะ อันนี้ลุกขึ้นมา อันนี้กับอีกอย่างหนึ่งมันสิแบ่งไว้พี่น้อง อันนี้ของเจ้าเด้อ อันนี้กินยามมื้อเช้า อันนี้กินยามมื้อเช้า ได้แบ่งไว้ให้ มาซ้อมๆ เบิ่งแล้ว มันก็เลยแม่นความเขาพี่น้อง แม่นความเขาว่า วันแม่มีซุมื้อ อีหลีเด้พี่น้อง แม่นความเขาอยู่จ้า แม่นความเขาอยู่ จ้า ยายทองมาคิดเบิ่งแล้ว โอ้ แม่นความเขาอีหลี ก็เลยถือว่าสุดยอดพี่น้อง สุดยอดแล้ว สำหรับจิตใจผู้เฒ่า ผู้เฒ่าวัยนี้แล้วน่ะ ถ้ามีลูกเต้าหลานเหลนถามแนวนี้นี่ ถือว่าสุดยอดแล้วเนาะพี่น้องเนาะ แม่นบ่ ยายทองเว้าถูกบ่ โอ้ ดีแล้ว ดีแล้วพี่น้องเนาะ ก็เลยมาเว้าสู่ฟังว่า เป็นหยังคือบ่เห็นถ่ายลงคือหมู่ เฮ็ดยูทูบก็ได้ วันแม่ก็บ่เห็น กับอีกอย่างหนึ่ง ข้าวประดับดิน ไปวัดสังฆทาน เฮ็ดนั่นนี่ คือบ่เห็น เฒ่าแล้วคือบ่เห็นเข้าวัด อันนี้พี่น้อง ช่วงนี้ยายทองอยู่ในช่วงที่ อันโรคยายที่ว่าเว้าสู่ฟังที่ว่า อันก้นยาย กระดูกก้น กระดูกอยู่ก้นยายน่ะ มันจักมันเป็นอิหยังพี่น้อง ยายนั่งรับศีลนี่บ่แล้ว พี่น้อง บ่แล้วเลย มันสิปวดแสบปวดร้อนแบบ จักเอาอิหยังมาบรรยาย จักเอาอิหยังมาเว้าสู่ฟัง ที่ยายนั่งนี่นั่งอู่ นั่งอู่นี่คือนั่งได้โดนบ่ บ่จ้าพี่น้อง ต้องนั่งให้มันเป็น นั่งให้มันเป็น อย่าให้ก้นไปถืกอิหยังแท้ๆ นั่งอู่นี่นั่งให้ก้นมันถืกป่องอู่ไว้ จ้าพี่น้อง ซ้ำเว้าสู่พี่น้องฟัง จากนั้นยายเมบเด้ ยายต้องเมบเด้ ต้องเมบให้ได้ ต้องเทิงให้ได้ คือบ่ให้น้ำหนักเฮานี่ไป บ่ให้ก้นเฮานี่มารับน้ำหนักเฮา จั่งอยู่ได้เด้อพี่น้องเด้อ ยายสิเว้าสู่ฟัง จั่งว่า คือบ่เห็น แต่ก่อนน่ะยายเฮ็ดอยู่ดอก ก็เลยยอมือนำหมู่เพิ่น หมู่เพิ่นไปได้คือเก่าก็ยอมือนำ ยายน่ะแต่ก่อนน่ะ โอ้ย พี่น้องเอ้ย ยายนั่งเฮ็ดเครื่องบูชา เฮ็ดอันขันดอกไม้ หรือว่าเฮ็ดอันบายศรีอันเก้าชั้น หรือหยังก็ซ่างยามใด ยายนั่งเฮ็ด 3 มื้อ 4 มื้อ 3 มื้อ 3 คืน ยายก็นั่งได้ตอนนั้น ซึ่งมันบ่กระทบกับก้นพี่น้อง ก็เฮ็ดได้ เฮ็ดมาแล้ว ยายก็เลยว่า โอ้ย บุญส่ำนี้บ่ บุญยายสิมีแต่แค่นี้บ่ สมมุติว่า รักษาดี มันดี มันเซาแล้ว หรืออาจสิได้กลับไปเข้าวัดคือเก่าก็ได้จ้า เพราะว่าเฮาอยู่เฮาเคยเฮ็ด บ่แม่นว่าบ่คิดฮอดเด้ คิดฮอด แต่มันก็จำเป็นจ้าพี่น้อง นี่วันที่ 2 ที่ฮอดนี่ มื้ออื่นมื้อฮือนี่ หมอนัดเข้าอุโมงค์จ้า หมอนัดเข้าอุโมงค์ อันเพิ่นสิไปสแกนเบิ่งว่าในกระดูกหม่องนั้นมันคืออิหยัง มันเป็นอิหยัง มันยังพาเจ็บพาปวดแท้ พี่น้อง แต่ก็กินได้อยู่เด้ กินข้าวได้อยู่ แต่ก็ระวังบ่ให้น้ำหนักมันหลายเกินกว่าเก่าหั้นนะจ้า จ้าพี่น้อง ก็เลยเว้าสู่พี่น้องฟังเนาะ ว่าวันแม่คือบ่เห็นจัดงานวันแม่ อันยามวันศีลวันพรช่วงเข้าพรรษานี่ แทนที่ผู้เฒ่าจั่งยายนี่ คือบ่เห็นไปวัดไปวา คือบ่เห็นลงให้หมู่เบิ่ง ก็เลยเว้าสู่ฟังซั้นดอกจ้า พี่น้องเข้าใจยายตามนี้เด้อจ้าเด้อ ลูกเต้าหลานเหลนก็ดีล่ะจ้า จ้าพี่น้อง สำหรับมื้อนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะจ้าเนาะ ย้านยุงลายมากัดจ้า เว้าโดนบ่ได้ อันตรายจ้า อันตรายจ้า ขอบบุญขอบคุณเด้อ อันผู้ติดตามผู้ให้กำลังใจยาย อันส่ำนี้ก็ถือว่าดีหลายแล้วเนาะจ้าเนาะ สำหรับยาย คนบ่มีหมู่ คนบ่มีหมู่จ้า อันหมู่สนิทหมู่อิหยังกันซี้ ก็บ่ค่อยมีดอก เพราะว่าคนเป็นคนอันบ่กว้างขวางจ้า บ่กว้างขวาง บ่แม่นคนดัง บ่แม่นกว้างขวาง ยายก็อยู่แต่นำทุ่งนำท่านำไร่นำนาเนาะ อันก็เลยบ่เป็นคนสังคมหมู่เท่าใดจ้า ก็เลยบ่มีหมู่มีพวก พอสิมากดไลก์กดแชร์กดอิหยังให้ อันที่ยายเห็นอันตัวเลขนี่ก็ถือว่า ถือว่าหลายแล้วสำหรับยายจ้ะ จ้า ขอบบุญขอบคุณเด้อ ให้อยู่ดีมีแฮงจ้า ให้ร่ำให้รวยสู่ผู้สู่คนเด้อจ้าเด้อ คิดเงินให้ได้เงิน คิดทองให้ได้ทอง ร่ำๆ รวยๆ อยู่ดีมีแฮงเด้อจ้าเด้อ โชคดีสวัสดีจ้า